นะครับคลิปที่2นะครับสังเกตเวลาเราแกะเครื่องมาเนี่ยสีของสายยางจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนนะครับสาเหตุนะครับจะเปลี่ยน1เก่านะครับเก่า นะครับอันนี้คือสาเหตุหลักเลยแต่อย่างที่2นะครับเกิดจากการใช้ไอน้ำมันทดสอบนะครับก็คือเปิดฝาน้ำมันแล้วเอาอังเข้าไปเพื่อทำการทดสอบเพื่อให้ได้ค่า HC มีค่าเท่ากับ 15,000 นะครับสีมันก็จะเปลี่ยนนะครับ2จะมีสำลีอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องเอาออกนะครับยกเว้นชื้นนะครับหลักการง่ายๆนะครับ โอเคนะครับปั๊มมี2ด้านด้าน1กับด้าน2ปั๊มเนี่ยตัวลูกยางเนี่ยเราสามารถซื้อจากร้านปลาใส่ได้2ลูกยางตัวนี้นะครับ ลูกละ500หรือ700นี่แหละนะครับก็ลองหาติดต่อนะครับผมเห็นแถวเชียงใหม่มีขาย นะครับส่วนหม้อแปลงเวลาเสียก็วัดเอาเป็นไฟ220โวลต์เส้นดำแดงเนี่ยก็วัดนะครับว่าได้ค่าความต้านทานไหมถ้าไม่ได้ก็เสียว่างั้นเถอะนะครับก็สั่งพันใหม่พันใหม่ก็ไม่กี่ร้อยแต่ถ้าซื้อใหม่ทั้งชุดเนี่ย 5,000 นะครับแพงนะ หรือคุณกลับด้านนะก็ได้เพราะด้านนี้มันทำหน้าที่ในการเดนน้ำออก ด้านนี้ยังใช้งานได้ถ้าด้านนี้เสียด้านนี้เสียด้านนี้ใช้งานได้ก็กลับด้านเอาเลย นะครับอยู่โยกสายเอาเพราะว่าด้านนี้มันเดนน้ำออกเฉยๆเดนน้ำจากหลอดแก้วตรงนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อคลิป3แล้วกันผมไม่อยากให้มันยาวมากนะ ครับ